สวัสดีครับทุกๆคนก็มาพบกับช่องกีต้าร์โปร่งหัดเล่น และในคลิปนี้ก็จะพาทุกๆคนมาฝึกเล่นกีตาร์แบบลายพิณนะครับทุกคน ซึ่งสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่ใฝ่หาความรู้ ต้องการอยากจะฝึกเล่นกีตาร์แบบลายพิณ เล่นแบบไหนให้ได้สำเนียงเหมือนกับลายพิณเลยนะครับทุกคน เหมือนกับเสียงพิณเนาะ ซึ่งจะฝึกเล่นด้วยกีตาร์โปร่งนะครับทุกคน จะเป็นแบบไหนบ้างเรามาเริ่มฝึกไปพร้อมกันเลย ขั้นตอนแรกเลยนะครับทุกคนก็ให้เราทำการตั้งสายกีตาร์ของเราแบบปกติก่อนเลย จะเป็นการตั้งสายกีตาร์แบบปกติแบบมาตรฐานเลยนะครับทุกคน เพียงแต่ว่าจะฝึกเล่นแบบลายพิณนะครับทุกคน และนี่เมื่อเราทำการตั้งสายกีตาร์แบบปกติแล้วนะครับทุกคน อาจจะเล่นให้ดูก่อนนะครับทุกคน แล้วเราจึงค่อยฝึกไปพร้อมกันเนาะสำหรับมือใหม่นะครับทุกคน ที่จะเริ่มฝึกแบบลายพิณเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ที่เราจะฝึกเนาะ ซึ่งจะพาทุกคนมาฝึกอยู่ในคอร์ด G minor หรือว่าคอร์ด Gm จะเป็นคอร์ด G minor นะครับทุกคน และจะเล่นให้ดูแบบช้าๆอีกนะครับทุกคน ซึ่งจะเป็นการประสานสายนะครับทุกคน ให้ได้สำเนียงเหมือนกับเสียงพิณเลยนะครับทุกคน จะเป็นการประสานสายประสานนิ้วนะครับทุกคนแบบลายพิณเลยเนาะ และก็จะจบอยู่ที่คอร์ด G minor นะครับทุกคน หรือว่าคอร์ด Gm เอาแบบช้าๆเลยนะครับทุกคน ขั้นตอนแรกเลยนะครับทุกคน ก็คือจะมาดีดสายที่ 3 ห้องที่ 3 นะครับทุกคน จะดีดสาย 3 สายเปล่าก่อนนะครับทุกคน จะเป็นการดีดสายที่ 3 สายเปล่า และก็จะดีดสายที่ 3 ห้องที่ 3 แล้วก็จะดีดสายที่3สายเปล่า ต่อจากนั้นจะลงมาดีดสายที่2ห้องที่3ประมาณนี้นะครับทุกคนเอาแบบช้าๆเนาะ ให้เราจำเสียงไปพร้อมนะครับทุกคนเพื่อสะดวกในการฝึกเล่น เอาใหม่นะครับทุกคนแบบช้าๆทบทวนใหม่นะครับทุกคนก็คือ ดีดสายที่3สายเปล่า แล้วก็สายที่3ห้องที่3แล้วก็ดีดสายที่3สายเปล่า แล้วก็ลงมาดีดสายที่2ห้องที่3ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน แล้วเราจะมาต่อนะครับทุกคน ก็คือจะขึ้นมาดีดสายที่3สายเปล่าอีกนะครับทุกคน ต่อจากนั้นจะลงมาดีดสายที่2ห้องที่6นะครับทุกคน แล้วก็ขึ้นมาดีดสายที่3สายเปล่า แล้วก็จะลงมาดีดสายที่2ห้องที่3ซึ่งจะเป็นการประสานสายนะครับทุกคนระหว่างสายที่3ก็คือจะดีดสายเปล่านะครับทุกคน เพื่อให้ได้เสียงที่เหมือนกับเสียงพิณเลยนะครับทุกคนเอาใหม่นะครับทุกคนแบบช้าๆ แบบนี้เลยนะครับทุกคน เอาใหม่นะครับทุกคนแบบช้าๆ ซึ่งจะได้สำเนียงที่เหมือนกับเสียงพิณเลยนะครับทุกคน แต่ว่าเราจะฝึกเล่นด้วยกีตาร์นะครับทุกคน ก็ประมาณนี้เนาะและในการดีดเราก็จะดีดลงขึ้นลงนะครับทุกคนในการดีดเนาะก็จะดีดลงขึ้นลงนะครับทุกคน จะให้ดูการดีดนะครับทุกคน ก็คือจะดีดลงขึ้นลงนะครับทุกคนจะเป็นเทคนิคในการดีดแบบลายพิณนะครับทุกคน เอาใหม่นะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วเราจะมาต่อนะครับทุกคนจะเล่นอีกครั้งเราแบบช้าๆนะครับทุกคน แล้วจะมาต่อนะครับทุกคนจะเป็นการประสานสายนะครับทุกคน จะเล่นสายที่1เนาะ เอาใหม่นะครับทุกคนแบบช้าๆ ก็คือจะดีดสายที่3สายเปล่าอีกนะครับทุกคน แล้วก็จะลงมาดีดสายที่2ห้องที่6แล้วก็ขึ้นมาดีดสายที่3สายเปล่า แล้วก็จะลงมาดีดสายที่1ห้องที่3ประมาณนี้นะครับทุกคน เอาใหม่เนาะแบบช้าๆ และจะเล่นรวมกันนะครับทุกคน เอาแบบช้าๆเนาะเล่นรวมกันนะครับทุกคนค่อยฝึกไปพร้อมกันนะครับทุกคน เอาใหม่อีกครั้งนะครับทุกคน และจะเล่นแบบเป็นจังหวะนะครับทุกคน แล้วเราจะมาต่อนะครับทุกคน เอาใหม่นะครับทุกคน ก็คือจะขึ้นมาดีดสายที่3สายเปล่าอีกนะครับทุกคน แล้วก็จะลงมาดีดสายที่1นะครับทุกคนห้องที่6แล้วก็ขึ้นมาดีดสายที่3สายเปล่า แล้วก็จะดีดสายที่1ห้องที่3ประมาณนี้นะครับทุกคน เอาใหม่นะครับทุกคนแบบช้าๆ และจะเล่นรวมกันนะครับทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคน เอาใหม่นะครับทุกคนแบบช้าๆ แล้วเราจะมาต่อนะครับทุกคน ก็คือจะดีดสายที่3สายเปล่า แล้วก็ลงมาดีดสายที่1นะครับทุกคน ห้องที่8แล้วก็ขึ้นมาดีดสายที่3สายเปล่าอีกนะครับทุกคน แล้วก็จะมาดีดสายที่1นะครับทุกคน สายที่1ห้องที่6เอาใหม่นะครับทุกคนแบบช้าๆ แบบนี้นะครับทุกคน และจะเล่นรวมกันนะครับทุกคน ซึ่งจะเป็นการไล่สายนะครับทุกคน ประสานสายก็คือสายที่ 3 จะดีดสายเปล่านะครับทุกคน สาย 3 จะดีดสายเปล่านะครับทุกคน ก็คือจะได้สำเนียงเหมือนกับเสียงพิณ เอาใหม่นะครับทุกคน และเราจะมาต่อ ก็คือจะขึ้นมาดีดสายที่ 3 สายเปล่าอย่างนะครับทุกคน แล้วก็จะลงมาดีดสายที่ 1 นะครับทุกคน สายที่ 1 ห้องที่ 10 แล้วก็ดีดสายที่ 3 สายเปล่า แล้วก็จะมาดีดสายที่ 1 นะครับทุกคน ห้องที่ 8 เอาแบบช้าๆนะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับทุกคน เอาใหม่เนาะแบบช้าๆ แล้วก็จะดีดสายที่ 3 สายเปล่า แล้วก็จะมาดีดสายที่ 1 ห้องที่ 13 แล้วก็ดีดสายที่ 3 สายเปล่า แล้วก็กลับมาดีดสายที่ 1 ห้องที่ 10 เอาแบบช้าๆนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน จะเป็นการฝึกเนาะแบบลายพิณประสานสายนะครับทุกคน การฝึกแบบลายพิณอยู่ในคอร์ด G minor หรือว่าคอร์ด Gm เอาใหม่อีกนะครับทุกคนแบบช้าๆเนาะ สิ่งที่สำคัญนะครับทุกคนก็คือเราจะต้องดีดประสานสาย ก็คือสายที่ 3 จะดีดสายเปล่านะครับทุกคน สายที่ 3 นะครับทุกคนสายเปล่าจะประสานสาย 2 และสาย 1 นะครับทุกคน เราต้องฝึกตัวนี้นะครับทุกคน เอาใหม่เนาะแบบช้าๆ ก็คือประสานสายสาย 1 กับสาย 3 สายเปล่านะครับทุกคน สาย 3 สายเปล่า ประมาณนี้นะครับทุกคนในการฝึกแบบลายพิณเนาะซึ่งในคลิปนี้นะครับทุกคนที่จะมาแนะนำหวังว่าจะเป็นแนวทางนะครับทุกคนสำหรับคนที่ใฝ่หาความรู้นะครับทุกคนต้องการอยากจะฝึกเล่นแบบลายพิณเนาะก็สามารถนำเอาเทคนิคและวิธีนี้นะครับทุกคน ไปใช้ดูนะครับทุกคนไปฝึกดูเนาะเพื่อต่อยอดนะครับทุกคน ให้เล่นลายพิณได้นะครับทุกคนก็ประมาณนี้เนาะและจะเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้เนาะ อย่างไรก็ขอฝากทุกๆคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับทุกคนที่จะอัปเดต แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า